คุณผู้ชมครับจากข่าวการเลือกตั้งมากันที่ภัยความมั่นคงในชาติกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูขบวนการในการจับกุมนะครับเพื่อที่จะดูซิว่าการลักลอบขนยาเสพติดที่เข้ามาในพื้นที่ของเราเนี่ยมันจะสามารถที่จะจับกุมผู้ร้ายยังไงได้บ้าง
อืม
ซึ่งข่าวนี้บอกเลยนะครับว่าไม่ได้เป็นเพียงแค่ภัยความมั่นคงในชาติ แต่ยังส่งผลถึงระบบการศึกษาด้วย
อืม
จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามกันครับ รวบขบวนการลักลอบขนยาบ้าหนีการตรวจค้นนะครับในการฝ่าฝืน ขับผ่าไฟแดงนะครับหลบหนีสุดท้ายเสียหลักชนกำแพงโรงเรียนจนจนมุมครับตำรวจสามารถยึดยาบ้ากว่า 1 ล้านเม็ดรับทำมาแล้ว 1 ครั้งได้ค่าจ้าง 10,000 บาท พบว่ามีประวัติคดีเสพยาครับ พลตำรวจเอกภูมิชาติพันกล้ารองผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 นะครับพร้อมด้วยชุดปฏิบัติการพิเศษตชด.ภาค 2 แถลงการจับกุมหลังเจ้าหน้าที่นะครับได้รับการแจ้งจากสายลับว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดโดยใช้รถยนต์อเนกประสงค์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นฟอร์จูเนอร์สีขาวป้ายทะเบียนงองูบอใบไม้ 5541 นครราชสีมาซึ่งเป็นรถหลุดจำนำนะครับที่นายทุนฝั่งลาวนำมาใช้เพื่อการลำเลียงยาเสพติดกระทั่งเวลา 21:15 น.ครับพบรถยนต์ต้องสงสัยอยู่บริเวณสี่แยกห้วยพึ่งอำเภอห้วยพึ่งนะครับซึ่งก็ได้มีการสะกดรอยตามจนถึงบริเวณสี่แยกตลาดสมเด็จครับจึงได้มีการแสดงตัวขอตรวจค้นแต่คนร้ายขับรถหลบหนีนะครับจึงได้มีการเร่งติดตามจนพบว่ารถของคนร้ายเกิดเสียหลักพุ่งชนกำแพงของโรงเรียนบ้านคำเชียงวันตำบลโนนแหลมทองอำเภอสหัสขันธ์นะครับตรวจภายในรถนะครับพบว่ามียาบ้าบรรจุอยู่ในกระสอบสีดำอยู่ทั้งหมด 5 กระสอบข้างในมียาบ้า 1,110,000 เม็ดครับมูลค่ากว่า
อืม
30 ล้านบาทแล้วก็มีการควบคุมตัวของผู้ต้องหา 2 คนนะครับซึ่งทราบชื่อว่าคือนายภาคภูมิหรือนายโจอายุ 34 ปีและอีกหนึ่งคนคือนายกฤษดาหรือต้นอายุ 37 ปีทั้งสองเป็นชาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับโดยเบื้องต้นมีการแจ้งข้อหาร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 หรือยาบ้าโดยมีไว้เพื่อจำหน่ายครับ
ซึ่งท่านพันตำรวจเอกภูมิชายพันกล้านะคะรองผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2ก็มีการแถลงข่าวนะคะก็ได้บอกกับพวกเรานะคะว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคนนะคะให้การว่าได้รับการติดต่อจากชายชาวไทยไม่ทราบชื่อให้ไปรับยาเสพติดที่จังหวัดมุกดาหารโดยหากนำยาบ้าดังกล่าวไปส่งมอบให้กับลูกค้าได้สำเร็จจะได้ค่าจ้างคนละ 10,000 บาทโดยมีจุดหมายคือจังหวัดขอนแก่นก็ยอมรับนะคะว่าทำมาแล้ว1ครั้งแต่จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่นะคะที่คอยลำเลียงยาเสพติดเข้าสู่พื้นที่ตอนในและทำมาแล้วหลายครั้งนะคะสอบสวนเพราะว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนมีคดีติดค้างอยู่เป็นคดียาเสพติดในพื้นที่จังหวัดนครพนมนั่นเองค่ะ
นี่แหละครับ
นี่แหละค่ะก็น่าจะทำหลายครั้งเพราะว่า
ครับ
มูลค่าเยอะขนาดนี้แต่ได้ค่าจ้างแค่คนละ 10,000 บาทเองถ้าทำครั้งเดียวมันไม่คุ้มอยู่แล้ว
ครับผม แน่นอนยังไงก็ไม่คุ้มนะครับแต่ว่ายาเนี่ยโอ้โหเป็นล้านเม็ดเลยนะครับ
ไม่คุ้มแน่นอนดูแล้วว่า มูลค่ากว่า 30 ล้านบาทนะเพราะฉะนั้นการจับกุมครั้งนี้ถือว่าเป็นผลงานยอดเยี่ยมเลยนะคะไม่งั้นโอ้โหดูซิถ้าเข้ามาถึงจังหวัดขอนแก่น
ใช่ครับ จะเป็นยังไงนะครับ
จะเป็นยังไงต่อไปนะคะทั้งนี้ก็จะต้องมีการสืบสวนต่อนะคะว่าจริงๆแล้วทำมาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วแล้วไอ้
ใช่ครับ
ที่บอกว่าเป็นเครือข่ายของผู้ค้ายาเนี่ยอาจจะได้สืบสาวไปจนถึงอีกหลากหลายพ่อค้ายาอีกเลยนะอาจจะได้จับกุมกันต่อได้นะคะ
ใช่ครับผม